โอ้โหเห็นว่า เอฟ ซี เขามาถ่ายรูปอ่ะ ซื้อสงบสงบ เห็นบ่บักดำมันนะ แล้วก็เจ้าก็เศร้าเฮา ดูวัดสงบตัว ไปพอสิพาไปเบิ่งวัด บ่ได้ ไปเบิ่งเป็ดบุญไปเบิ่งเป็ด เออ เอออยู่นี่ละบัดนี้เออศาลาริมน้ำตัว เป็ด เคยมาบ่วัดนะ แล้วสิไปไล่กัดแต่เขาหลายบัดนี้
มาวัด
เบิ่งเขามีครอบครัวเห็นบ่มึงกัดตัวนึงอ่ะเขาสูญเสียได้ได้ครอบครัวน่ะ เห็นบ่เขาเป็ดเขาเรียนปิ๊บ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 เขาว่ายน้ำน่ะเขามีครอบครัว เขาต้องไปกัดเขาจังสิเขาจะอยู่จังไดพ่อแม่เขาน่ะ คิดได้ไหมสมองค่ะน่ะ ไปไล่กัดแต่เป็ดไล่กัดแต่ไก่น่ะ เบิ่งและจำ เขาก็มีลูกมีพ่อมีแม่คือกันมึงคือกัน เออ มันไม่ได้สิกัดเป็ดกัดไก่ จำไว้บัดนี้พามาวัดน่ะ เศร้ากัดได้บัดนี้นะ เห็นว่าสองตัวนะสามตัวนะพ่อแม่ลูกเบิ้งขันไส้ พ่อแม่ลูกเป็ดเข้าใจปะ อันนั้นก็เป็นครอบครัว จะสิไปกัดเขาขันกัดเขาตายหรอกมันบาปมันบาป ฟังบัดนี้พามาวัดล่ะ ฟังตัว เกิดเป็นหมาหมายังนี่ หมาแดงอีกบัดนี้ โอ้ เงี้ยวกับเงี้ยวใส่เสือ เบิ้งไว้บัดนี้เบิ้งครอบครัวของเป็ด เขาเจ้าอยู่กันอยู่เย็นเป็นสุขเขาแห่งบ่มีบ้านอยู่คือมึง เขาอยู่วัดเห็นเบิ้งเขาอยู่วัด เขาอยู่วัดกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเขาอยู่วัดเขาต้องอาบน้ำร้อนๆขี้ตมส่วนมึงอ่ะอาบน้ำดีๆมึงเบิ้งไว้ชีวิตเขาอ่ะบ่ดีทำมึงแต่มึงยังไปแล่นกัดเขาสมองมึงนี่จำจำบ่ จำเบิ้งไว้บัดนี้ เบิ้งเลยจำ จำบัดนี้ พามาวัดบัดนี้บ่แม่นสิไล่กัดอย่างเดียวเบิ้งอ่ะเห็นบ่น่ะลูกเขายังเป็นตาฮักเลยลูกเป็ดน่ะเห็นบ่ กับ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 น่ะเห็นบ่ มึงแลนมาเห็นบ่เขาเขาไล่มึงเลยเขาบ่อยากให้มึงอยู่นำเขาบอกว่ากับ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 เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ เขาบ่ว่ายน้ำเด่นนั่นน่ะ มึงยังทำลายเขาจิตใจนะบ่มึงอยากบ่นี่บ่จนไหนมึงยังมาเลียบลิ้นแลบๆเขาอยู่ในน้ำน่ะอันนั้นเป็ดแตง ตามโต จำไว้บ่นี่ เป็ดกะยากัดไก่กะยากัดต้องเป็นหมาที่ดีเข้าใจบ่ บ่นี่มึงฟังบ่นี่ บ่โดนอะไรเนี่ยนี่ หมาที่นอกกับเฮา จำแน่นว่าพามาวัดรอบนี้จำแน่นว่า จะเป็นหมาดีๆมันบ่ โอเคป่ะนี่ โอเคนะโอเคนะพอสิพากลับป่ะนี่
โอเคแบงโอเค
จำเออไปกลับบ้านเห็นบ่สงบสติอารมณ์แล้ว
แบง โอเคแบงโอเค
เออเป็นหมาดีแล้วตอนนี้ไป กลับบ้านป่ะนี่เห็นบ่บ่บ่ฟุดฟัดกับเจ้าเด้ แต่มันเป็นแบบแบบ มีสติเหรอไงพามาสอนธรรมะ
ต้อง ต้องสงบเสงี่ยมด้วยเขาวัดอ่ะ
ต้องสงบเสงี่ยมเขาบ้านนะ สมมติสังเงียมเด้อ อันนี้คือไก่ ว่ากันเป็ดอันนี้ไก่ ไก่นี่บะควน ไก่นี่ก็บะควนอันนี้บะควนบะควนมากๆเพราะฉะนั้นเข้า สงบสติอารมณ์แล้ว อันนี้คือไก่น้อย ไก่น้อยกับบะควรอ่า ก็ยังว่าบะควร ก็ยังว่าบะควร ผมมีประโยชน์ประโยชน์ยังเลย กลับบ้านมัน กูฝึกสอนไปว่ากัน ว่ามีประโยชน์ประโยชน์ยัง ถ้ามันเรียนวัด ก็บอกว่าบอกควนมึงเรียนใจหาแตกอย่างกูนึกว่ามึงฟังกูแล้ว